พ่อขี่โม
นี่
เราเป็นคนคุยโว้ไผกับว่าว่าเล่าโง่
โอ้ยนอนแล้วเอ้ย
จะแม่นเจ้าบทเจ้าก่อน
แม่นแท้แม่ยายสูเห็นเต่าพ่อขี่โมแห่งสร้างเถ่าพ่อใหญ่โพ
เอาสระโอ
นี่
พ่อใหญ่พ่อขี่โมกับมักดาเท่าย้ายโสไวโสตาปูให้ก็หมาหลุดโส
โอ้ย
เท่าโสได้มีโตเห็นเท่าพ่อผันไลโฮ
เออ
แลนไปฮอดกกโกผัดดึงผาอีโป้หลุดจากเท่าตาโพ
นั่น
ขึ้นไปทั้งกกโกว่ามันดูหนังโป้
โอ้ย
ยังก็เป็นพ่อโว้ของเต่าพ่อซี่โจโด
เว้ย
มันเทิงใหญ่ทั้งปูเต่าโสทิมมีโตจนหลงห้องว่าปาโท
โอ้ยสระโอ
ขึ้นจากปากพ่อโว้เลยเอิ้นใส่เท่าตาพ่อบอกให้ลงกกโกพอใหญ่พ่อบุคคลโก
บุยว่ะ
ลงมาเด้อคนโกลงมากินหมากขี้โพ สิปูผาอีโปนอนถ่าอยู่ห่มโก พอเต่าพ่อคนโกเลยเสียตัวย้อนความงูลงมาจากโกโกเลยเอาบากโพโกมาให้แม่ใหญ่โส
ปาดโท
ยังก็เป็นโคโมเท่าพ่อนำเท่าใหญ่โส มึงว่าโสกับพ่อเป็นผู้ใดเป็นคนโง่
แจ็คว่าผู้ใดงูกันแท้แล้วโสกับโพ